โรยด้วยพริกนะคะ วิ่ง
ว้าว
ปุ้ม ปุ้มเรียบร้อยจ้า ไก่ผัดพริกแห้งไก่ผัดพริกแห้งคอนโด ไก่ผัดพริกแห้งคอนโด
Wow.
ไก่นะคะ
ไก่เอามาทำอะไรจ๊ะ
เนื้อไก่ อันนี้ดิฉันหมักแล้วนะคะหมักแล้วแล้วก็ดิฉันก็มาคลุกแป้ง
อ่า
แล้วก็ดิฉันก็เอามาทอดใส่หม้ออบนะคะ
ค่ะ
หม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงที่สำคัญก็มีนี่ค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็อันนี้ดิฉันแค่จะเอามาทอดโรยหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือพริกที่เราคั่วมาแล้วนะคะตำมาแล้วสดๆเสร็จแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันเนาะ เป็นแบบอะไรนะเครื่อง
นวัตกรรมคอนโด
ครกคอนโด นี่ค่ะครกคอนโดนะคะ ดิฉันจะสับกระเทียมนะคะเนี่ย นะคะเพราะว่ามีดก็มีแต่อันน้อยๆแบบนี้ แล้วต้องทำไงคะคุณ
ก็ปิดฝาค่ะ
ปิดฝานะคะ ปิดยังไงคะคุณ
ทำให้มันลงล็อกค่ะ
อ๋อ ลงแล้วนะคะแล้วทำไงคะ
โอเค แล้วก็ดึงค่ะ
ดึง
จ้ะกดไว้แน่นๆจ้ะ
ไม่ต้องกด ไว้แน่นๆดึงแล้วปล่อยเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ดึงค่ะ ดึงแรงๆจะดึงแล้วปล่อย ดึงอย่างนี้อ่ะจับไว้
อ๋อ
เท่านี้แหละค่ะแล้วก็เปิดฝาจ้า
เปิดฝาค่ะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
ก็ถ้าอยากเอาละเอียดกว่านี้ก็ปัด
ผ่อนอีกไม่เป็นไรค่ะเอาแค่นี้พอแล้วนะคะ
เร็วเร็วแรงๆเยอะๆ โอเคค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
ว้าว
เราก็จะได้ตัวนี้มานะคะแล้วตัวยังไม่ได้เสร็จขั้นตอนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาไว้ก่อนนะคะ เราจะทอดไข่ดาว ถึงกับขนาดว่า4ฟองเลยนะคะเพราะว่า แล้วเราก็จะเก็บนะคะ เราก็จะกระทะเราก็จะเป็นแบบนี้ โอ้แตกค่ะไข่ดาวแตก เราก็ไข่ดาวเราก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะ ตืดตืดนี่เอาขึ้นมาตรงนี้เลยเพราะว่ามันจะร้อนดิฉันขอใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะทอด พริกนะคะเอาแบบไหนคะเผ็ดหรือไม่
เผ็ดสิระดับนี้
ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ โอ้ยลูก โอ้ยลูก โอ้ยลูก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  ปิดค่ะปิดค่ะ อันนี้ค่ะคอนโดนะคะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะคอนโดนะคะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไก่ลงไปเราก็จะใส่ปรุงน้ำซอสมันก่อนเนาะ นี่แหละค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ฉันก็จะใส่กระเทียมลงไป เราก็จะผัดกระเทียมนะคะให้หอมเนาะ ไม่ต้องให้เขาเหลืองกรอบนะคะแค่หอมๆก็พอ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ โอ้ก็ลดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอาตรงนี้แหละ น้ำปลานะคะ ไม่ต้องเยอะ ซอสปรุงรสนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเยอะเพราะว่าปรุงมาบ้างแล้ว น้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วก็ น้ำนิดหน่อยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะชิมดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่พริกป่นนะคะนี่เราตามชอบเลยนะพริกป่นนะคะนี่ ส่งเลยนะคะ แซ่บจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ คนให้เข้ากัน เราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ก่อนนะ ให้หอมๆไปเลย เสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะใส่ ไก่ลงไปจ้า รสชาติเข้มข้น เผ็ด เผ็ดนะคะ แต่ว่ามันจะมีความกรอบของไก่นะคะ แล้วก็จะมีหนังไก่กรอบๆกรุบๆกรอบๆนะคะ รสชาตินี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะปรุงแบบไหน อย่าเค็มมากแล้วก็อย่าหวานมากนะคะพอดีพอดี แต่ว่าความเผ็ดนี่ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ทานกับข้าว